มื้อนี้ยายอ่อนก็คือเก่าเด้อค่ะฝนตกฝนลงเนาะค่ะพี่น้องค่ะฝนตกฝนมาพี่น้องจ๋าขาวจากภาคเลยเป็นได้เป็นได้ว่าสั่นละวาเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพราะว่าเป็นห้วยที่อยู่ไอ้ ข้างป่าสวนยางว่าสั่นเพิ่นว่าพี่น้องอันฟังตั้งพูนนั่นพี่อันฤดีมาศพี่น้อง พี่ฤดีมาศจะอยู่ฝั่งโน้นเนาะค่ะใช่ล่ะ นั่นพี่ฤดีมาศจะอยู่ฝั่งนั่นพี่น้องป่ากะได้อยู่แต่บ่ปั่นได้แต่ว่ายายอ่อนได้ป่าตัวบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องจ๋า ยายอ่อนได้ตัวบักใหญ่เลยเนาะค่ะนี่เป็นตาน้ำเนาะค่ะเป็นตาน้ำของไอ้ ยายอ่อนได้ตัว ตัวบักใหญ่เลยเนาะค่ะเขาเอื้อนปลา ปลาตะเพียนบ่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวยายอ่อนเจ้า ขึ้นมาให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะได้ตัวบักใหญ่เลยเป็นเช้าของวันจันทร์เด้อพี่น้องเมื่อคืนฝนตกแห้งค่ะฝนตกแห้งฝนมาป่ากะยกอยู่ตรงนี้พี่น้องจ้าเนาะค่ะปั่นกันยกพี่น้องเนี่ยน้องแอลยกอยู่หมอกตาหน้าพูดสู้ๆค่ะเดี๋ยวเด้อยายอ่อนสิพาไปเบิ่งครัวบ้านของยายอ่อนเนาะค่ะอยู่ฟังทั้งนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะค่ะส่วนยายอ่อนกะ ว่าพอท่านนั้น <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ โป่งแบบสบายค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะค่ะยายอ่อนก็เลย มาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูน้องแอลกำลังยกนะคะเพิ่นก็ได้หลายคือกันละพี่น้องตะบ้านป่านั้นนั่งยายอ่อนนี่เองพี่น้องเนาะค่ะเป็นห้วยที่อยู่ป่าสวนยางยายอ่อนก็เลยบ่อันตรายบ่ย่านปานใดเนาะพี่น้องบ่ต้องกลัวบ่ต้องย่านเพราะว่าน้ำไม่ลึกค่ะเพื่อนๆค่ะน้ำไม่ลึกเนาะค่ะทำมาหากินได้ปวดขายายอ่อนได้ตัว ตัวบักใหญ่เลยเนาะค่ะเขาเอื้อนป่า ป่าตะเพียนบ่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวยายอ่อนเจ้า ขึ้นมาให้เพื่อนๆเบิ่งค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะได้ตัวบักใหญ่เลยค่ะวันนี้ยายอ่อนมายกยอค่ะเช้าวันจันทร์เด้อค่ะพี่น้องฝนมาเมื่อคืนเนาะค่ะฝนมาน้ำกะมาปลากะขึ้นพี่น้องคะเนาะค่ะยายอ่อนก็เลยมาถ่ายมาดู ปลาเนาะค่ะปลาอันเอียงกว่าล่ะ เดี๋ยวได้ตรวจได้จ้ะพี่น้องจ้ะ เนี่ยยายอ่อนจะพามาดูปลาพี่น้องจ้ะ ฝนมาปลากะมีพี่น้องบาดที่นี่เนาะค่ะกะเลยมวนแล้วพี่น้องเอ๋ยยายอ่อนม่วนนะคะม่วนจริงๆค่ะ มาจ้ามามายกย <laughs> ลงคลิปให้เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องๆเนาะค่ะก็เลย มาตัดสินใจเห็นไหมคะนี่คือพ่อบ้านยายอ่อนอยู่ฝั่งนี้ค่ะสู้ๆตาค่ะวันนี้ยายอ่อนมายกยอค่ะเช้าวันจันทร์เด้อค่ะพี่น้องฝนมาเมื่อคืนเนาะค่ะฝนมาน้ำกะมาปลากะขึ้นพี่น้องคะเนาะค่ะยายอ่อนก็เลยมาถ่ายชมพ่อบ้านของยายอ่อนเนาะค่ะเพิ่นก็ยกคือกันพี่น้องเพิ่นยกส่วนมายายอ่อนก็เล่น มาถ่ายทำให้เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆเบิงสะกอนเนาะค่ะพี่น้องกันฟิว <laughs> ก็เลยเอาคลิปนี้มาฝากเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆดูนะคะวันนี้ยายอ่อนมายกยอค่ะเช้าวันจันทร์เด้อค่ะพี่น้องฝนมาเมื่อคืนเนาะค่ะฝนมาน้ำกะมาปลากะขึ้นพี่น้องคะเนาะค่ะยายอ่อนก็เลยมาถ่ายค่ะวันนี้ยายอ่อนมายกยอค่ะเช้าวันจันทร์เด้อค่ะพี่น้องฝนมาเมื่อคืนเนาะค่ะฝนมาน้ำกะมาปลากะขึ้นพี่น้องคะเนาะค่ะยายอ่อนก็เลยมาถ่ายชมพ่อบ้านของยายอ่อนเนาะค่ะเพิ่นก็ยกคือกันพี่น้องเพิ่นยกส่วนมายายอ่อนก็เล่น มาถ่ายทำให้เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆเบิงสะกอนเนาะค่ะพี่น้องกันฟิว <laughs> ก็เลยเอาคลิปนี้มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะฝี <laughs> ก็เลยเอาคลิปนี้มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะจ้านั่นนะคะก็จะอยู่ประมาณนั้นเนาะค่ะเห็นปะค่ะ ยกพี่น้องช่วงนี้น้ำน้ำแรงอยู่พี่น้องค่ะน้ำแรงเนาะค่ะปลาก็ได้อยู่แต่กะบ่ปันใดค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าขาวจากภาคเลยเป็นไดเป็นได้ว่าสันละวาเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ของหมู่บ้านค่ะพี่น้องค่ะเป็นตาน้ำของหมู่บ้านค่ะบ่อันตรายเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าน้ำไม่ลึกเนาะค่ะน้ำบ่ลึกเนาะค่ะก็ก็ทำมาหากินได้พี่น้องเนาะค่ะทำมาหากินได้มายกย่อค่ะยายวันยกย่อได้มือเสาเด้อจ้าพี่น้องจ้า ตัวบักใหญ่เนาะค่ะพูด เห็นไหมคะ สุดยอดเลยค่ะมือนี่ฝีมือนะคะมือนี่ฝีมือนะคะยายวันมาดู ปลาเนาะค่ะปลาอันเอียงกว่าล่ะ เดี๋ยวได้ตรวจได้จ้ะพี่น้องจ้า เนี่ยยายวันจะพามาดูปลาพี่น้องจ้าชมพอบ้านของยายวันเนาะค่ะเพิ่นก็ยกคือกันพี่น้องเพิ่นยกส่วนมายายวันก็เล่น มาถ่ายทำให้เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆเบิ่งสะกอนเนาะค่ะพี่น้องขึ้นเนาะพี่น้องเนาะปลาก็ขึ้นเฮากะพอจะได้ทำมาหากินเนาะค่ะเพื่อนเพื่อนค่ะทำมาหากินนะคะส่วนตาอยู่พูนเดี๋ยวอัน ยายอ่อนจะพาไปมาดู ปลาเนาะค่ะปลาอันเอียงกว่าล่ะ เดี๋ยวได้ตรวจได้จ้ะพี่น้องจ้า เนี่ยยายอ่อนจะพามาดูปลาพี่น้องจ้าปลากะได้อยู่แต่บ่ปั่นได้แต่ว่ายายอ่อนได้ปลาตัวบักใหญ่เลยเด้อพี่น้องจ้า ยายอ่อนได้ตัวบักใหญ่เลยเนาะค่ะนี่เป็นตาน้ำเนาะค่ะเป็นตาน้ำของไอ้ ก็มาดู ปลาเนาะค่ะปลาอันเอียงกว่าล่ะ เดี๋ยวได้ตรวจได้จ้ะพี่น้องจ้า เนี่ยยายอ่อนจะพามาดูปลาพี่น้องจ้าไม่อันตรายนะคะเพื่อนๆค่ะไม่อันตรายเด้อค่ะยายอ่อนก็เลยมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูอันนี้น้องแอลยกอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องเนาะค่ะอันนี้เป็นของน้องแอลยกนะพี่น้องน้องแอลจะนานที่ถือพี่น้องเนาะนานๆทีถึงได้มาถูกเนาะค่ะแต่ว่าคันคัน ถูกทุกบาทไรก็ไม่ได้ถูกเนาะพี่น้องเนาะไม่ได้ถูกทุกบาทเด้อค่ะวันนี้นะคะวันนี้ว่าจันเพิ่นว่าพี่น้องอันฟังตั้งพูนนั่นพี่อันฤดีมาศพี่น้อง พี่ฤดีมาศจะอยู่ฝั่งโน้นเนาะค่ะใช่ล่ะ นั่นพี่ฤดีมาศจะอยู่ฝั่งนั่นพี่น้องค่ะยายวันยกย่อได้มือเสาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ตัวบักใหญ่เนาะค่ะพูน เห็นไหมคะ สุดยอดเลยค่ะมือนี่ฝีมือนะคะมือนี่ฝีมือนะคะแกแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ นะคะเฮ็ดเป็นนะคะโอ้ได้ตัวใหญ่ๆให้เพิ่นเนี่ย จวดบ่พี่น้องจวดบ่ <laughs> บ่ได้เห็นเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้เห็นเนาะค่ะนี่ยายวันจะพาค่ะยายวันยกย่อได้มือเสาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ตัวบักใหญ่เนาะค่ะพูน เห็นไหมคะ สุดยอดเลยค่ะมือนี่ฝีมือนะคะมือนี่ฝีมือนะคะยายวันเพราะว่าเป็นหวยที่ยุ่ย ข้างป่าสวนยางไม่อันตรายนะคะเพื่อนๆค่ะไม่อันตรายเด้อค่ะยายอ่อนก็เลยมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูอันนี้น้องแอลยกอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องเนาะค่ะอันนี้เป็นของน้องแอลยกนะพี่น้องน้องแอลจะยกอยู่ตรงนี้พี่น้องจ้านะคะปั่นกันยกพี่น้องเนี่ยน้องแอลยกอยู่หมกตาหน้าพูดสู้ๆนานที่ถือพี่น้องเนาะนานๆทีถึงได้มาถูกเนาะค่ะแต่ว่าคันคัน ถูกทุกบาทไรก็ไม่ได้ถูกเนาะพี่น้องเนาะไม่ได้ถูกทุกบาทด้วยค่ะวันนี้นะคะวันนี้ สวัสดีเพื่อนๆชาวเรียวชาวครีเอเตอร์จ้า มื่อนี้ยายวันก็คือเก่าเด้อค่ะฝนตกฝนลงเนาะค่ะพี่น้องค่ะฝนตกฝนมาค่ะเดี๋ยวเด้อยายวันสิพาไปเบิ่งครัวบ้านของยายวันเนาะค่ะอยู่ฟังทั้งนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะค่ะส่วนยายวันกะ ว่าพอท่านนั่น <laughs> เนาะค่ะเฮ็ดเป็นเนาะค่ะโอ้ได้ตัวใหญ่ๆให้เพิ่นแน่ สวดบ่พี่น้องสวดบ่ <laughs> บ่ได้เห็นเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้เห็นเนาะค่ะนี่ยายวันจะพาเด้ ของเราพี่น้องโอ้ถูกหลายตัวเดียว ดึงเลยดึงเลยเออโอ้ โอ้โหเยอะแยะเลยพี่น้องคุณได้บักหลายนึงเนาะค่ะเขาจากฝากเลยแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ไม่อันตรายนะคะเพื่อนๆค่ะไม่อันตรายเด้อค่ะยายอ่อนก็เลยมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูอันนี้น้องแอลยกอยู่ตรงนี้ค่ะพี่น้องเนาะค่ะอันนี้เป็นของน้องแอลยกนะพี่น้องน้องแอลจะก็ยกสะดุ้งน้ำกันกับยายอ่อนเด้อค่ะเดี๋ยวยายอ่อนสิถ่ายทำให้เบิ้งเพื่อนๆมันคือตาน้ำพี่น้องนะคะตาน้ำเป็นห้วยนะคะเป็นลำห้วยของไอของบ้านเขาเองค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ยายอ่อนมายกยอค่ะเช้าวันจันทร์เด้อค่ะพี่น้องฝนมาเมื่อคืนเนาะค่ะฝนมาน้ำกับมาปลากะขึ้นพี่น้องคะเนาะค่ะยายอ่อนก็เลยมาถ่ายโป่งแบบสบายค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะค่ะยายอ่อนก็เลย มาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูน้องแอลกำลังยกเนาะค่ะเพิ่นก็ได้หลายขึ้นกันละพี่น้องตะวันป่านั้นอันฟิว <laughs> ก็เลยเอาคลิปนี้มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะเพื่อนเนี่ยเพิ่นก็ยกสะดุ้งเป็นได้พี่น้องตาพัดนี่เนาะค่ะเมียพาเฮ็ดก็เฮ็ดเป็นชมพอบ้านของยายอ่อนเนาะค่ะเพิ่นก็ยกคือกันพี่น้องเพิ่นยกส่วนมายายอ่อนก็เล่น มาถ่ายทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิ่งสะกอนเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องจ๋าขาวจากภาคเลยเป็นได้เป็นได้ว่าสั่นละวาเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพื่อนเนี่ยเพิ่นก็ยกสะดุ้งเป็นได้พี่น้องตาพัดนี่เนาะค่ะเมียพาเฮ็ดก็เฮ็ดเป็นเราทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูเอายกลูกตาไปตักเสือกวะเนาะ <laughs> เราเห็นว่าเป็นได้พี่น้อง ยายวันมาไทยไอ้ถ้ำเราก็เล่นท่านในในเด็กกระโดดแล้วแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ มาดู ปลาเนาะค่ะปลาอันเอียงก่อนล่ะ เดี๋ยวถ้าตรวจแล้วจับพี่น้องจ้า เนี่ยยายวันจะพามาดูปลาพี่น้องจ้าจ้านั่นนะคะก็จะอยู่ประมาณนั้นเนาะค่ะเห็นปะค่ะ ยกพี่น้องช่วงนี้น้ำน้ำแรงอยู่พี่น้องค่ะน้ำแรงเนาะค่ะปลาก็ได้อยู่แต่กะบ่ปันไดค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ้าขาวจากภาคเลยเป็นไดเป็นได้ว่าสั่นละวาเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ทางยายวันเองพี่น้องเนาะค่ะเป็นห้วยที่อยู่ป่าสวนยางยายวันก็เลยบ่อันตรายบ่ย่านปานใดเนาะพี่น้องบ่ต้องกลัวบ่ต้องย่านเพราะว่าน้ำไม่ลึกค่ะเพื่อนๆค่ะน้ำไม่ลึกเนาะค่ะทำมาหากินได้ปวด เพราะว่าเป็นห้วยที่อยู่ไอ้ ข้างป่าสวนยางที่ถือพี่น้องเนาะนานๆทีถึงได้มาถูกเนาะค่ะแต่ว่าคันคัน ถูกทุกบาทไรก็บ่ได้ถูกเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ถูกทุกบาทเด้อค่ะวันนี้นะคะวันนี้พี่น้องจ๋าขาวจากภาคเลยเป็นได้เป็นได้ว่าสั่นละวาเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ สวัสดีเพื่อนๆชาวเรียวชาวครีเอเตอร์จ้า มื้อนี้ยายวันก็คือเก่าเด้อค่ะฝนตกฝนลงเนาะค่ะพี่น้องค่ะฝนตกฝนมาค่ะเดี๋ยวเด้อยายวันสิพาไปเบิ่งครัวบ้านของยายวันเนาะค่ะอยู่ฟังทั้งนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะค่ะส่วนยายวันกะ ว่าพอท่านนั่น <laughs> เนาะค่ะเฮ็ดเป็นเนาะค่ะโอ้ได้ตัวใหญ่ๆให้เพิ่น